มื้อนี้ได้อ่อมเนาะค่ะได้อ่อมหมูอ่อมขั้วหัวใจหมูมันจะเป็นจั่งซี้นะคะ มันสิมีปอดติดมานำเป็นปอดจั่งซี้ มีติดมันมีปอดที่เพิ่นไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เรากินนั่นล่ะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อยก็เป็นตัวนี้เนาะค่ะเป็นเนื้อของส่วนตัวนี้ ที่แรกสาวเอิ้งว่าจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละก็เลยว่าเออเดี๋ยวค่อยเฮ็ดถ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมันต้องกินเบิดมื้อมันต้องมีเวลาอยู่เรือนเนาะค่ะวันอาทิตย์ค่อยเฮ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม
อ้าวบัดนี้หม้อเราเดือดแล้วไฟแดงจึ่งครึ่งแล้วพี่น้อง สาวอึ้งสิพามาปรุง หม้อของเราเพื่อความเข้มข้นให้ปลาแดกขี้ล่าน้ำปูน้ำปลาเข้าไปในหมูของเราขาดบ่ได้เนาะค่ะ ขาดบ่ได้
หมูไม่เคยกินเลยค่ะ เป็นอาหารอีสานนะครับ เป็นเมนูอ่อม สิมีข้าวคั่วกับปลาร้านะครับ ขาดไม่ได้นะครับผม ข้าวคั่วกับปลาร้า
ผงนัว รสดีของเราใส่ลงไป
อิ่มอยู่บ่
พ่อใหญ่สู้นะคะ
อิ่มเอาอีกจะใหม่หนึ่ง เอาไหมเอาจานไม่พอูนะ
พ่อใหญ่ช พ่อใหญ่ชู
ตัวนั้นเป็นอหย่างพริกอันนี้ป่ะ ลองมาใส่บางอันหนึ่ง
น้ำปลาของเรา ข้าวคั่วเราสิใส่นิดนึงก่อนเนาะค่ะใส่นิดนึงอย่าฟ้าวใส่หลาย
สวัสดี100ท่านครับ สวัสดีครับผม
ใส่ข้าวคั่วลงไปให้มันหอม
สวัสดีทั้ง100ท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเล็กนี่ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม
แล้วก็สิโคเล่โคเล่ให้เข้ากันบัดนี้พี่น้องเขา
อะไรคือโคเล
โคเลโคเลอะไรนี่แหละค่ะ เราก็คนให้มันเข้ากันโคเล่โคเล่ให้น้ำปลาแดกน้ำปูน้ำปลาชูรสข้าวคั่วเราเข้ากันนะคะ เราก็สิได้หอมไปฮอดสามแยก
จำเนียไฟแดง
พู้นนะสามแยกไฟแดง รถก็สิตำดากกันไปบัด นี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้สาวอึ้งก็สิเฮ็ดหยังสาวอึ้งสิปรุงก่อนนะคะเพื่อว่าเป็นการให้ น้ำปลาแดกชูรสน้ำปูน้ำปลาเราซึมเข้าไปในหมูเราจะปรุงไว้เลยแล้วก็ตุ๋นไปเลยเด้อค่ะบัดนี้เราก็ตุ๋นไปเลย
มันต้องย้ายวิวอีกมื้อจะไม่ได้ออกนอกบ้านหมู <laughs> เออมันได้นะเขาว่าเขาไม่ได้จอดแล้ว แล้วก็รถเราออกไปเลย
เท่าไหร่นะ
มันต้องย้ายวิวอยู่คอกไก่มันจำเจ
20 25ไปกดเด้อ25ก่อนในอันนี้เฮาก็สิมาเนี้ยค่ะ
เพิ่นสิว่าความคิดเพิ่นเลยนะรีบหาไปกดเด้อ แบบเสียว
โอ๊ย ผักกาด
มันจะความคิดเขาสิรู้ว่า
ผักกาดตีนหมีเนาะค่ะเราก็หลงคำว่า ผักกาดตีนหมีเราก็สิมาเตรียมไว้เบิ่งพี่น้อง บ่ได้ถูกยาซักเม็ดซักกะเม็ดเลยนะคะบ่ได้ถูกอีหลีอีหลีเลย ปุ๋ยเคมีก็บ่ถูกเด้อค่ะเบิ่งพู้นน่ะบ่ได้ต้องของบ่าวเล็กเลย พี่เคล็ดลับมันมีเด้อค่ะเคล็ดลับมันมี
เอาไหม เอาไหมเงิน
เพราะเขาว่าเขาจะเอา
หรือว่าพอแล้ว ฮะ
เคล็ดลับมันมีเด้อจ้ะสาวอื่นก็จะขอมาแบ่งปันเคล็ดลับวิธีปลูกผัก
หรือว่าพอแล้ว
วิธีปลูกผักบ่ต้องบ่อยากไอ้ เฮาบ่จากใช้สารเคมีเนาะค่ะแม่สาวอึ่งเป็นคนบอกว่าเฮามีดอกไม้เนาะค่ะดอกไม้หยังหรือว่า ดอกดาวเรืองมันจะเหม็นยายว่ามันจะเหม็นมันจะขิวเพลี้ยจะบ่มาใกล้ของเฮานี่แม่นอีหลีเด้อค่ะนี่ให้เบิ่งใกล้ๆ
สวัสดีครับพี่สาวคนสวยพี่ศศิภาหอมหอดวางไงเอ่ยวะ
ให้ ขอบคุณค่ะให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะ แม่สาวอึ่งให้เอา กกดาวเรืองดอกดาวเรืองมาดอกหนึ่งมาหว่านอ้อมไว้ จะบ่มีเลยเนาะบ่เล็กนี่สูตรแม่เฒ่า
งาน ดอกดาวเรื่องนะครับผม
ดอกดาวเรืองนะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆส่วนปลูกสวนปลูกของอยู่ทางบ้านเฮา
เดี๋ยวพี่ศศิภาแป๊บหนึ่งเนี่ยผมออก
พี่ไม่มากินเลยนี่บี
สิบ่เห็นคอมเมนต์นะครับแป๊บหนึง มันกลิ่นมันไอ้นี่
กินมันฉุนแม่บอก
มันฉุน
เก็บไว้นะเผื่อไปอยู่บ้าน คิดอะไรไม่ออกก็โทรมานะน้องรัก ไม่ต้องฉีดยาไง
ดอกดาวเรืองเนี่ยนะที่เขาไหว้พระเนี่ยนะ
ใช่
แต่ก่อนมันเต็มสวนพี่เล็กไปเอาออกมันรก
มี35 บาทจะโอนได้ยังไง
ข่อยโอนให้เจ้าแล้ว
ก็อยู่ผลไล่สดอยู่
ข่อยยังบอกว่าข่อยโอนให้เจ้าแล้ว25แล้วบอก25ไปกด
ขอบคุณ